สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาดูการสร้างรูปเรขาคณิตต่อนะคะ ในครั้งที่แล้วที่ครูพูดไปนะคะ มีทั้งหมด 4 หัวข้อ ครั้งที่แล้วเราเรียนในหัวข้อที่ 1 ไปแล้ว คือการสร้างมุมที่มีขนาดต่างๆนะคะ วันนี้เรามาดูหัวข้อที่ 2 คือการสร้างและสำรวจเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะ การสร้างและสำรวจเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ แบ่งออกได้เป็น 2 หัวข้อคือ 1. การสร้างรูปสามเหลี่ยมตามเงื่อนไขที่กำหนด 2 คือการสำรวจเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราไปดูการสร้างรูปสามเหลี่ยมตามเงื่อนไขที่กำหนดกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ จงสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว MNO เมื่อกำหนดส่วนของเส้นตรง MN นะคะ เป็นฐานซึ่งยาว A หน่วย และมุมที่ฐานมีขนาด 30 องศา พร้อมทั้งเขียนวิธีสร้างนะคะ เขาก็กำหนด ความยาว A มาให้เรา จากนั้นนะคะให้เราใช้วงเวียน ก่อนที่เราจะใช้วงเวียนสร้าง เราดูที่เขากำหนดก่อน เขากำหนด ส่วนของเส้นตรง MN ที่มีความยาวเท่ากับ A เนี่ยนะคะ แล้วก็ไปสร้างส่วนของเส้นตรง MN โดยจุด M เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นนะคะ ก็เอาวงเวียนที่เราวัดความยาว A นะคะ หมุนจะเกิดส่วนโค้งตรงนี้ แล้วก็จะเกิดจุดตัด N ออกมานะคะ ลากส่วนของเส้นตรง MN จากนั้น เราก็คิดว่ามุม 30 องศาเนี่ย เราจะหาได้จากอะไร ก็หาได้จากมุม 60 องศาแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า MNR เพราะฉะนั้นเราก็ให้ M เป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเดิม จากนั้นรัศมีเท่าเดิมค่ะ เขียนส่วนโค้ง จะเกิดส่วนโค้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ M เป็นจุดศูนย์กลาง ก็จะเกิดส่วนโค้งตรงนี้ จะเกิดจุดตัดคือจุด R จากนั้นลากส่วนของเส้นตรง MR กับส่วนของเส้นตรง RN นะคะ จะได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วนะคะ ก็คือด้านทุกด้านมีขนาด 60 องศา ดังนั้น เราก็จะต้องแบ่งครึ่งมุมที่ฐาน มุมที่ฐานคือมุมข้างล่างค่ะ มุมข้างล่างคือมุมตรงนี้ เราต้องแบ่งครึ่ง2มุมนี้นะคะ เราจะได้มุมที่มีขนาด 30 องศาออกมา เพราะฉะนั้น เราก็แบ่งครึ่งได้เลย ให้ M เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นเขียนส่วนโค้งตัด เขียนส่วนโค้งตัดแล้วก็จะเกิดจุดตัด ตรงนี้ แล้วก็กางวงเวียนให้เกิดส่วนโค้งอีกที่หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นจุดศูนย์กลางบ้าง กางวงเวียน ขีดส่วนโค้งตัดเหมือนกัน รัศมีเท่าเดิมนะคะ จะเกิดจุดตัดที่จุด P จากนั้น ลากรังสี MP ได้เลย เราก็จะได้ว่ารังสี MP เนี่ยแบ่งครึ่งมุม RMN ก็จะได้มุมนี้ว่ามีขนาด 30 องศา ต่อไปนะคะ แบ่งครึ่งมุม RNM บ้าง ให้จุด N เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นกางวงเวียนออกค่ะ แล้วก็ขีดส่วนโค้งเพื่อให้เกิดจุดตัด พอเกิดจุดตัดปุ๊บ เราก็ใช้วงเวียนกลางเหมือนเดิมค่ะ รัศมีพอสมควรก็จะเกิดส่วนโค้งตรงนี้ เปลี่ยนฝั่งให้ฝั่งนี้เป็นจุดศูนย์กลางบ้าง ก็จะเกิดส่วนโค้งตรงนี้ แล้วจะเกิดจุดตัดคือ จุด Q จากนั้นนะคะ ลากรังสี NQ นี่ เราก็จะได้มุมที่ฐานมีขนาด 30 องศาแล้ว พอลากรังสี MP กับรังสี NQ นะคะ ก็จะเกิดจุดตัดคือจุด O แล้วก็เอาไปเขียนในวิธีการสร้างนะคะ เราก็มาเริ่มเขียน 1สร้างสองเส้นตรง MN ให้ยาว A หน่วย ก็คือ MN นะคะ ยาว A หน่วยตรงนี้ แล้วสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า MNR จะได้มุม NMR เท่ากับมุม MNR นะคะ เท่ากับ 60 องศา นักเรียนดูรูปตามได้เลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 สร้างส่วนของเส้นตรง สร้างรังสี MP ให้แบ่งครึ่ง มุม NMR จะได้มุม NMP เท่ากับ 30 องศา ก็คือ มุมนี้ จากนั้นนะคะ สร้างรังสี NQ ให้แบ่งครึ่ง มุม MNR จะได้มุม MNQ เท่ากับ 30 องศา ก็คือมุมนี้นะคะ ให้จุดตัดของรังสี MP และรังสี NQ คือจุด O จะได้รูปสามเหลี่ยม MNO ที่มีส่วนของเส้นตรง MN เป็นฐาน ซึ่งยาว A หน่วยและมุมที่ฐานมีขนาด 30 องศานะคะ ก็คือนี่ได้สามเหลี่ยม MNO ออกมาแล้วก็คือตามที่โจทย์ต้องการเลย แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะคะตัวอย่างที่2นะคะ จงสร้างรูปสามเหลี่ยม ให้มุมมุมหนึ่งมีขนาด 75 องศา และด้านประกอบมุมนั้นยาว A และ B หน่วย พร้อมทั้งเขียนวิธีการสร้างนะคะ ก็ ครั้งที่แล้วครูสร้างให้ดูแล้วมุม 75 องศา อันนี้เราก็ มาสร้างซ้ำกันก็ได้ ก็เราต้องสร้าง 60 องศาก่อน จากนั้นก็สร้าง 90 องศา แล้วก็แบ่งครึ่งระหว่าง 90 องศากับ 60 องศานะคะ ก็คือแบ่งครึ่งมุมนี้จะได้มุม 15 องศาออกมา แล้วก็วิธีการสร้างนะคะ 1 ก็คือสร้าง ส่วนของเส้นตรง PQ ยาว A หน่วยนะคะ แล้วก็ให้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง ก็ จะเกิดส่วนโค้งก็ลากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 2 สร้างมุม QPX ให้มีขนาด 75 องศานะคะ โดยอาศัยแนวคิด 75 เท่ากับ 60 บวก 15 นะคะ ก็สร้างมุม 60 องศาต่อเลย ให้ P เป็นจุดศูนย์กลาง ลากส่วนโค้งตัด เพื่อที่เราจะใช้จุดตัดนะคะ เราใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เกิด ส่วนโค้ง ตัดส่วนโค้งเดิมนะคะ ก็จะเกิดมุม 60 องศาออกมานั่นเอง เราจะได้ว่ามุมนี้ มีขนาด 60 องศา ต่อไปนะคะก็ สร้างมุม 90 องศา ก็ให้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นเขียนส่วนโค้ง จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ลากขึ้นเลยค่ะ จะได้มุม 90 องศาออกมา จากนั้น เราก็จะได้ 30 องศา ก็แบ่งครึ่งมุม 30 องศา ก็ให้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง แบ่งครึ่งเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ลากวงเวียนแบ่งครึ่งเลย จากนั้นเราจะได้เส้นแบ่งครึ่งแล้วค่ะ จะได้มุม 15 องศาออกมา ก็คือมุมตรงนี้ ต่อไปนะคะ เราก็ไปเขียนขั้นตอนที่ 3 คือใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาว B หน่วย เขียนส่วนโค้งให้ตัด รังสี PX ให้จุดตัดคือจุด R นั่นเอง ต่อไปเราก็ใช้วงเวียนวัด ว่า B มีขนาดเท่าไหร่นะคะ ไปวงเวียนอยู่ด้านนี้ ดินสออยู่ด้านนี้ แล้วก็ นำมาไว้ที่จุด P จากนั้น หมุนวงเวียนค่ะ จะเกิดจุดตัดจุดนี้คือจุด R ดังนั้นนะคะ เราก็ลาก RQ เราก็จะได้ สามเหลี่ยมที่มีมุม 75 องศาแล้ว มุม 75 องศาคือมุมไหน มุม 75 องศา คือมุม 60 องศาบวกกับ 15 องศา ตรงนี้คือ 75 องศา เราจะได้รูปสามเหลี่ยม PQR เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม QPR Q P แล้วก็ R นะคะ มีขนาด 75 องศา แล้วก็ PQ มีขนาด A หน่วย PR มีขนาด B หน่วย ก็ตรงตามความต้องการของโจทย์แล้วนะคะ ต่อไป หัวข้อที่2นะคะ การสำรวจเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีเส้นแบ่งครึ่งด้าน และเส้นแบ่งครึ่งมุมภายใน หรือเส้นที่ตั้งฉากกับด้านนะคะ 1. ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมกับจุดกึ่งกลางของด้านตรงข้ามกับจุดยอดนั้น 2. เส้นแบ่งครึ่งมุมของรูปสามเหลี่ยม 3. ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมาตั้งฉากกับด้านตรงข้าม หรือส่วนต่อของด้านตรงข้ามกับจุดยอดนั้น 4. เส้นตรงที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ กำหนดรูปสามเหลี่ยม PQR จงสร้างส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุด P กับจุดกึ่งกลางของ QR นะคะ นักเรียนก็ต้องหาว่าจุดกึ่งกลางของ QR คืออยู่ตรงไหน ก็ใช้วิธีการใช้ความรู้การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะคะ ก็กลางวงเวียนมีรัศมีกลางวงเวียนรัศมีเท่าเดิม ให้จุด Q เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ขีดส่วนโค้งทั้งบนและล่างนะ ต่อไป R เป็นจุดศูนย์กลางก็ขีดส่วนโค้งหรือหมุนวงเวียนนะคะ จะเกิดจุดคือจุด O เราลากปุ๊บ แล้วเกิดจุดตัดคือจุด O นะคะ เราต้องการแค่จุดตัด เราต้องการแค่จุดกึ่งกลางนะคะ ดังนั้น เราได้จุดตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ต่อไปให้ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด P กับจุดกึ่งกลางนะคะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง PO นั่นเอง ต่อไปเราไปเขียนวิธีสร้าง การสร้างส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดยอด P กับจุดกึ่งกลางของด้าน QR ทำได้โดยแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง QR นะคะ โดยใช้การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต ซึ่งจะได้จุด O เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง QR และลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุด P กับจุด O นั่นเอง จะได้ PO เป็นส่วนของเส้นตรงนั่นเอง PO เป็นส่วนของเส้นตรงหรืออีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่า ตรงนี้นะคะ เส้น PO นี่นะคะ คือ เส้นมัธยฐาน ต่อไป งานที่ต้องส่งวันนี้ก็คือทำแบบฝึกหัดที่ 21 นะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูตามตัวอย่างที่ 1 ได้เลย อันนี้เขาให้สร้างรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ โดยมีเงื่อนไขว่า BC ยาวเท่ากับ A หน่วย และมุม B กับมุม C มุมทั้งสองข้างหรือมุมที่ฐานนะคะ มีขนาด 60 องศา โดยใช้วงเวียนและเส้นตรงนะคะ แล้วก็บอกว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ต่อไปข้อที่ 2 กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC จงสร้างส่วนของเส้น ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนจะเลือกด้านไหนก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า ครูเลือก ให้AB เป็นฐาน เราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางของ AB นะคะ ก็ให้ B เป็นจุดศูนย์ให้ A กับ B เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็หาจุดกึ่งกลาง พอได้จุดกึ่งกลางออกมาปุ๊บ นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อม แล้วจะเกิดการตั้งฉาก ขึ้นมา ก็เราก็จะได้ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม ABC แล้วค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว